เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ วันนี้ครูก็จะให้เรานะคะเข้าไปในแอป DWG fastview นะคะ เพื่อที่จะสร้างกรอบนะคะ ในส่วนของกรอบกระดาษนะคะ ก่อน คลิกเข้าไปนะคะ อันนี้เขาก็จะให้เราอัปเกรดเนาะ เราก็ไม่ต้องอัปเกรดก็ได้นะคะ อพอเข้ามาในหน้านี้แล้วนะคะ นักเรียนอาจจะต้องไปล็อกอินนะคะ ล็อกอินเข้าใช้งาน เดี๋ยวครูขอล็อกอินใช้งานก่อนเนาะ ขอ stop แป๊บหนึ่งนะ อ่ะทีนี้นะคะครูก็เข้ามาเรียบร้อยแล้วเนาะ ของครูนะคะ ครูซื้อเป็นแบบพรีเมียมไว้นะคะ เพื่อที่จะลองใช้งานเนาะ มันก็จะมีในส่วนการใช้งานที่เพิ่มเติมขึ้นมาได้นะคะ คราวนี้นะคะก็ให้เราเริ่มเข้าไปทำงานนะคะ ก็กดกลับไปที่หน้านะคะ ในส่วนของหน้า Home นะคะ เสร็จแล้วนะคะให้เราคลิกนะคะที่ตัวเพจงานที่เขาสร้างไว้ให้เรานะคะ ก็คือตัวนี้ เพจงานตัวนี้นะคะ ให้เราคลิกเข้าไปตรงนี้อ่าเมื่อเราคลิกเข้าไปแล้วนะคะ มันก็จะมีเพจงานเก่าที่เขากำลังที่เขาสร้างไว้เนาะ ให้เราเอานิ้วนะคะ วางค้างไว้ตำแหน่ง ที่มันอยู่นอกกรอบนะคะ ของชิ้นงานแล้วก็กด delete นะคะ ลบนะคะ เลือกชิ้นงานนี้ลบออกไปนะคะ เสร็จแล้วเราจะมาสร้างชิ้นงานของตนเองนะคะ ก็ให้เราทำการใช้นะคะในส่วนของคำสั่งตัวนี้นะคะคำสั่ง draw นะคะคำสั่งในการเขียนคลิกเข้าไป มันก็จะมีให้เราเลือกคำสั่งเยอะแยะเลยนะคะ วันนี้จะให้สร้างกรอบใช้งานกรอบสี่เหลี่ยมก่อนนะคะ ก็คือตัวนี้นะคะคำสั่ง rectangle คลิกเข้าไป ตัวนี้เขาก็จะบอกรายละเอียดว่าเราจะต้องวางตำแหน่งไหนอะไรยังไงนะคะเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ให้เราไปเลือกสีของตัวกรอบก่อนนะคะ กรอบด้านนอกสุดจะเป็นกรอบกระดาษครูจะใช้สีขาวนะคะ ให้เราทำการเลือกเป็นสีขาวเนาะ แล้วก็คลิกนะคะ เอานิ้วคลิกที่ตรงหน้าจอนะคะ ตัวที่เป็นกรอบสี่เหลี่ยมนะคะ คลิกที่หน้าจอเสร็จแล้วนะคะ ให้เรากรอกค่าลงไป หน้ากระดาษ เอ สาม นะคะ หน้ากระดาษ เอ สาม จะอยู่ที่ ยี่สิบเก้าจุดเจ็ด นะคะ คูณกับ สี่สิบสอง นะคะ เสร็จแล้วให้เราซูมเข้าไปนะคะ ตอนนี้หน้ากระดาษเรามันเล็กมากเนาะ เพราะว่ามันเป็นระยะ มันเป็นขนาดจริงนะคะ ที่เราจะใส่ลงไป ใส่ค่าลงไปเสร็จแล้วนะคะ พอเรารู้แล้วว่าตัวนี้คือหน้ากระดาษที่มีความกว้างความยาวนะคะ อยู่ที่ ยี่สิบเก้าจุดเจ็ด นะคะ เดี๋ยวครูจะใส่ระยะให้ดู ยี่สิบเก้าจุดเจ็ด คูณ สี่สิบสอง นะคะ แบบนี้เห็นไหมคะ ระยะมันก็คือ ยี่สิบเก้าจุดเจ็ด คูณ สี่สิบสอง นะคะ จุดทศนิยมตรงนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าเราซื้อตัวพรีเมียมเนี่ย มันสามารถปรับจุดทศนิยมได้นะคะ แต่ว่าอันนี้ก็ใช้งานใน ในแบบนี้ไปก่อนเนาะ จุดทศนิยมมันก็เลยจะหลายตำแหน่งหน่อยนะคะ ก็ไม่เป็นไร อ่ะ ครูขอลบตรงนี้ออกไปก่อน เพราะว่าเราจะได้เห็นชัดๆเนาะเสร็จแล้วนะคะ ให้เราสร้างกรอบด้านในนะคะ เป็นสีม่วงนะคะ สีม่วง กรอบด้านใน ขนาดมันจะต้องเล็กกว่านะคะ โดยรอบเนี่ย ครูจะให้กรอบด้านในเนี่ย มันมีขนาดเล็กกว่า ก็คือระยะประมาณหนึ่งนะคะ เราก็ทำการใส่ค่าสร้างกรอบสี่เหลี่ยมที่มีขนาดเล็กลงนะคะ ข้างละหนึ่งนะคะแสดงว่าความกว้างของมันเนี่ยก็จะอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดจุดเจ็ด ใช่ไหมคะ ถ้าถ้าบวกเพิ่มด้านละ ด้านละหนึ่งก็คือเป็นบวกเพิ่มอีกสองนะคะ ก็ถึงจะเป็น ยี่สิบเก้า ใช่ไหม เราก็ต้องลบไปสองนะคะ อ่า ความ ความยาวก็จะอยู่ที่ สี่สิบสอง นะคะ กดตกลงเสร็จแล้วให้เรานะคะ ทำการขยับ อ่า อ่า เมื่อกี้ครูใส่ค่าผิดเนาะ เห็นไหม ใส่ค่าผิดแล้วระยะมันก็เลยผิดไปด้วย เดี๋ยวครูขอใส่ใหม่อีกครั้งหนึ่ง อ่า ยี่สิบเจ็ดจุดเจ็ด นะคะ คูณ สี่สิบ นะคะ ไม่ใช่ สี่สิบสอง เนาะ เสร็จแล้วเราก็จะได้แบบนี้นะคะ จากนั้นก็ให้เราทำการขยับนะคะ ขยับเคลื่อนย้ายมันกดที่ปุ่มตรงกลางนะคะ เคลื่อนย้ายมันให้มาอยู่ตรงกลางแบบนี้ เราก็จะได้กรอบกระดาษเรียบร้อยแล้ว เสร็จแล้วเราก็จะไปสร้างในส่วนของกรอบ title block กรอบ title block นะคะ ก็ให้เรากดคลิกที่รูปสี่เหลี่ยมเหมือนเดิมนะคะ สร้างกรอบ title block มาก่อน ขนาดเมื่อกี้เรารู้แล้วว่าขนาดความสูงตรงนี้ก็คือจะอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดจุดเจ็ด ใช่ไหมคะ แล้วก็ความกว้างของ title block เนี่ยครูจะให้มันมีความกว้างอยู่ที่ ห้า นะคะ กดตกลง เสร็จแล้วนะคะ เราจะต้องทำการขยับนะคะ โดยใช้คำสั่งตัวนี้นะคะ คำสั่ง move ตรงนี้นะคะ เพื่อที่จะขยับ คลิกที่คำสั่ง move นะคะ เสร็จแล้วไปคลิกตรงบริเวณมุมที่เราจะทำการขยับมันมาให้ชนกับอีกมุมหนึ่งก็มาคลิกอีกครั้งหนึ่ง เห็นไหมคะ เพราะว่ามันจะขยับจากจากมุมตรงนั้นมาชนกับมุมตัวนี้ เสร็จแล้วก็คลิกนะคะ คลิกด้านนอกเพื่อที่จะตกลงนะคะว่าขยับถูกต้อง ต่อมานะคะ ในส่วนของต่อมาก็คือเราจะเริ่มทำการเขียนนะคะ กรอบในส่วนของตัวสัญลักษณ์นะคะ ตัวสัญลักษณ์ที่อยู่มุมนี้นะคะ แล้วก็ค่อยๆไล่เป็นรายละเอียดอย่างอื่นเพิ่มขึ้นมานะเสร็จแล้วนะคะ ก็ให้เราสร้างกรอบเหมือนเดิมนะคะ คลิกหนึ่งครั้งนะคะ สร้างกรอบที่มีขนาด ห้าคูณห้า ได้เลย เสร็จแล้วก็ทำการขยับ move นะคะ ให้จากมุมไปถึงชนกับมุมอีกมุมหนึ่งนะ เสร็จแล้วก็คลิกที่ที่ด้านนอกนะ ให้มันเป็นแบบนี้นะคะ ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของชื่อนะคะ ชื่อแบบ ก็คลิกรูปสี่เหลี่ยมเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็มาสร้างกรอบสี่เหลี่ยมก็คือขนาด สามคูณห้า คลิกขยับเคลื่อนย้ายนะคะอ่ะเดี๋ยวครูจะทำการขยับใหม่ขยับไปไว้ตรงนี้นะคะ ชื่อบ้านนะคะ ตรงนี้เป็นชื่อบ้านเนาะ ตัวกรอบนี้เป็นชื่อบ้านนะคะ เสร็จแล้วก็ทำการ Copy อีกอันนึงเพื่อที่จะให้กรอบ มีกรอบเพิ่มขึ้นมาเป็นส่วนของลักษณะของแบบบ้านเป็นบ้านแบบไหนนะคะ หนึ่งชั้น สองชั้นในระบบไหนนะคะ ในการก่อสร้าง ก็จะได้แบบนี้นะคะ เราได้ตัวสัญลักษณ์นะคะ ตัวสัญลักษณ์ด้านบน ชื่อบ้านนะคะ แล้วก็ไล่ลงมาก็จะเป็นในส่วนของตัว บอกว่าบ้านเนี่ยมันมีลักษณะเป็นบ้านกี่ชั้นนะคะ ต่อมานะคะ เราก็จะสร้างในส่วนของตัว กรอบที่ให้สำหรับสถาปนิกวิศวกรเป็นผู้เซ็นนะคะ ให้เราคลิกนะคะ สร้างกรอบ สอง เมตรคูณ ห้า เมตรนะคะ เสร็จแล้วทำการขยับ ขยับนะคะ จากจุดนี้ไปไว้จุดนี้ อพอได้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะต้องสร้างกรอบเล็กๆเพิ่มขึ้นมาอีกเนาะ ก็คือระยะ สองคูณสอง เสร็จแล้วก็กดขยับ move นะคะ ไปวางไว้ตำแหน่งนี้ ทีนี้สถาปนิกก็จะมีคนเซ็นอยู่สองคนเนาะ เราก็สร้างกรอบอีกอันนึงก็คือ หนึ่งคูณสามนะคะ เพราะระยะที่เหลือความยาวด้านตรงนี้ ก็คือ สาม เนาะ เสร็จแล้วเราทำการ move นะคะ ขยับ ขึ้นไปวางไว้ ก็จะได้แบบนี้ นะคะ เสร็จแล้วก็ให้เราเลือก ตัวชิ้นงานนะคะ ในส่วนของกรอบที่เราสร้างไว้ อันเนี้ยตรง ตรงที่เป็นชื่อสถาปนิกนะคะ ทั้งหมดเลย แล้วก็ทำการ Copy นะคะ ขยับลงมานะคะ ทำการ Copy อีกนะคะ เพื่อที่จะให้ มีวิศวกร หลายหลายคนนะคะ ก็ทำการ Copy มา ตอนนี้ได้วิศวกรสามคนนะคะ แล้วก็สถาปนิกอีกนะคะ พอได้แบบนี้แล้วเราก็จะมาสร้างกรอบชื่อของตัวเองนะคะ กรอบชื่อตัวเองก็ให้ใส่ ในระยะ หนึ่ง เมตรคูณกับ ห้า หนึ่งคูณห้านะคะ เสร็จแล้วทำการ move ต่อมาก็จะเป็นการแสดงแบบนะคะ ก็จะใช้ขนาดอยู่ที่ สองคูณห้านะคะ แล้วก็ขยับ move ไป move ไม่ตรงขยับใหม่นะคะ ขยับอีกทีหนึ่ง ให้มันตรงก็ซูมเข้าไป เสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้แบบนี้เนาะ ต่อมาก็จะเป็นรายละเอียดของ รายละเอียดของตัวที่เป็น สเกลนะคะ มาตราส่วน มาตราส่วนนะคะ ก็คือ ระยะหนึ่งคูณสอง เอ่อ คูณห้านะคะ ทำการมูฟขยับไป แล้วก็เป็นวันที่นะคะ ก็ copy ลงมาเลย ระยะเท่ากันนะคะ แล้วก็เลขที่แบบก็ copy ลงมาอีกอันหนึ่ง คราวนี้ก็จะเหลือในส่วนของตัว เลขที่หมวดนะคะ แล้วก็ หน้านะคะ เลขที่หมวดกับเลขที่หน้าเนาะ ก็ ให้เราใส่ระยะที่เหลือนะคะ เราก็ลองมาวัดระยะดูใช้ สัญลักษณ์ตัวที่เป็นรูปไม้บรรทัดลองวัดระยะดูว่าระยะมันเท่าไหร่ ยี่สิบเจ็ดใช่ไหมคะ ยี่สิบเจ็ดเนาะ เอ่อ สองจุดเจ็ด นะคะ พูดผิด สองจุดเจ็ด นะคะ ก็ให้เราคลิกที่รูปสี่เหลี่ยมนะคะ ใส่ระยะไป สองจุดเจ็ด นะคะ กว้างเนี่ย เราจะให้มันอยู่แค่ครึ่งหนึ่งนะคะ เพราะเราจะแบ่งครึ่งของช่องนี้ ก็คือ สองจุดห้า เสร็จแล้วก็ทำการขยับนะคะ เท่านี้เราก็จะได้กรอบนะคะ ในส่วนของ title block เรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะมาใส่ในส่วนของตัว สัญลักษณ์นะคะ สัญลักษณ์ตรง ตรงด้านบนนี้เนาะ ที่เราจะทำการใส่สัญลักษณ์นะคะ ครูก็จะให้เป็นสัญลักษณ์วงกลมก่อน คลิกหนึ่งครั้ง พยายามขยับให้มันอยู่ประมาณกึ่งกลางนะคะ กึ่งกลาง แล้วก็ใส่รัศมีไปอยู่ที่สอง อันนี้ก็ยังไม่ค่อยกลางเท่าไหร่ เดี๋ยวครูขยับอีกนิดนึง ประมาณนี้นะคะ เปลี่ยนสี ครูจะเปลี่ยนสีเป็นสีเขียวนะคะ เพื่อที่จะให้มีความแตกต่างเนาะ เสร็จแล้วเราก็ไปใส่นะคะ ในส่วนของตัวหนังสือ ตัวหนังสือเนี่ยเราก็กดเข้ามาที่คำสั่ง draw เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ ไปที่ตัวหนังสือก็คือตัว A นะ ตัว text เสร็จแล้วเราก็พิมพ์เลยค่ะ แบบ ตัวนี้ก็จะเป็นบ้านนะคะ แบบบ้าน สานฝันนะคะ แล้วก็กด enter ลงมานะคะ แล้วก็ ของขวัญปีใหม่ ปีใหม่ คน แล้วก็ enter ลงมาอีก คนไทยมีความสุข อ่ะ เสร็จแล้วกดตรงคำว่า done นะคะ D O N E นะคะ ทีนี้ตัวนี้นะคะ ตัวหนังสือเนาะ เราจะต้องเปลี่ยนนะคะ ให้มันมีสีแดงนะคะ แล้วก็ย่อขนาดมันลงไป ให้มันได้สัดส่วนนะ ตามที่เราต้องการนะคะ ถ้าตัวหนังสือตัวใหญ่หน่อยนะคะ ก็จะอยู่ประมาณนี้เนาะ แล้วก็ปรับให้มันอยู่ประมาณตำแหน่งกึ่งกลางนะคะ อ่า อันนี้ครูเขียนผิด อ่า ถ้าเกิดว่าเราเขียนผิดเราก็คลิกเข้าไปนะคะ คลิก คลิกที่ตัวหนังสือนะคะ แล้วก็ไป edit text ก็คือเนี่ยตำแหน่งแรกตรงนี้นะคะ edit text ก็ไปแก้ไข เสร็จแล้วก็ดัน อันนี้ก็จะได้แหละนะคะ ทีนี้ช่องถัดมามันมีขนาดเท่ากันเนาะ แล้วตัวหนังสือก็อยากให้มันเท่ากันด้วย ก็ทำการ copy เลยค่ะ copy มันลงมานะคะ คลิกที่ปุ่ม นี่ อ่ะ คลิกที่ตำแหน่งเดิมก่อนนะ ที่เราจะให้มันขยับนะคะ ทำเหมือนกับการ move เลยนะคะ เสร็จแล้วอันนี้มันยังไม่ได้อย่างใจเราก็ขยับ move ขึ้นมาช่องถัดมานะคะ ก็จะเป็นในส่วนของการคลิกนะคะ ในส่วนของการเขียนคำว่าบ้านสำเร็จรูปหนึ่ง รูปหนึ่งนะคะ ระบบประสานพิกัดเนาะ วงเล็บ ระบบประสานพิกัด แล้วก็วงเล็บปิดนะคะ ก็จะได้แบบนี้ อันนี้ก็อาจจะขยับมานิดนึงนะคะ ให้มันได้แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วตรงด้านบนมันก็จะมีเขียนตัวหนังสือตัวเล็กนะคะ ลงมาอีกก็คือคำว่าแบบนะคะ ก็ให้เราทำการ copy ตัวนี้ก็ได้นะคะ copy อ่า แล้วก็เข้าไปแก้ไขก่อน แล้วก็เขียนคำว่าแบบ กด อ่ะ เดี๋ยวย้อนกลับไปใหม่ เราต้อง copy ก่อนนะคะ copy ออกมาแล้วก็คลิกด้านนอก เพื่อที่เราจะต้องทำการเลือกตัวนี้แล้วก็แก้ไข แล้วก็พิมพ์คำว่าแบบ ก็จะได้แบบนี้แล้วนะคะ เสร็จแล้วตัวหนังสืออยากให้มันเล็กลง เราก็ย่อมันลงไป อ่ะ ย่อมันลงไปได้ประมาณนี้โอเคไหม ถ้าโอเคแล้วนะคะ ก็เลือกใช้ได้เลย หรือว่าอยากให้มันมีตัวหนังสือที่เล็กกว่านี้นิดนึงนะคะ ประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วถัดมาอีกช่องหนึ่งก็เป็นช่องของสถาปัตยกรรมเนาะ เราทำการ copy ได้เลย ถ้าตัวหนังสือเราอยากใช้ตัวหนังสือตัวเล็กเท่านี้นะคะ เราก็ก๊อปมา วาง เสร็จแล้วก็ทำการแก้ไข แล้วก็พิมพ์เลยค่ะ สถาปัตยกรรม เพราะช่องนี้เป็นช่องของงานสถาปัตยกรรมนะคะ งานสถาปัตยกรรม แบบนี้ เดี๋ยวอันนี้ให้นักเรียนไปใส่ตัวหนังสือให้ครบนะคะ ทีนี้หน้ากระดาษตัวนี้มันจะเป็นหน้ากระดาษหนึ่งต่อ หนึ่งต่อยี่ เอ่อ หนึ่งต่อหนึ่งร้อยนะคะ หนึ่งต่อหนึ่งร้อย อ่ะ เดี๋ยวครูพิมพ์ หนึ่งต่อ หนึ่งร้อยนะคะ ตัวนี้ก็คือหน้ากระดาษหนึ่งต่อหนึ่งร้อย คราวนี้เวลาที่เราจะทำการปรับหน้ากระดาษให้มันมีขนาดที่เป็นขนาดหน้ากระดาษหนึ่งต่อห้าสิบ หนึ่งต่อเจ็ดสิบห้า หนึ่งต่อยี่สิบห้า นะคะ เราก็จะต้องทำการ เขียนตัวหนังสือให้ครบทุกอันก่อนนะคะ ที่เป็น title block เนาะ เพราะเวลาที่เราแก้ไขมันจะได้แก้ไขได้ง่าย แล้วก็ตัวหนังสือมันก็จะมีการย่อขนาดลงไปตาม หน้ากระดาษด้วยเนาะ เสร็จแล้วก็ให้เราทำการนะคะ ทำการคลิกนะคะ คลิกครอบชิ้นงานนะคะ แล้วก็ทำการ copy มันออกมา เสร็จแล้วนะคะ พอเวลาเราจะย่อเราก็คลิกที่มุมใดมุมหนึ่งนะคะ แล้วก็ลากย่อลงมา เสร็จแล้วป้อนค่าลงไป นะคะ คราวนี้ถ้าเราจะย่อเป็นขนาดหนึ่งต่อเจ็ดสิบห้า เราก็ต้องป้อนค่าลงไปเป็น ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะคะ เสร็จแล้วกดตกลง ตัวนี้ตอนนี้ขนาดที่เราเนี้ยมันก็จะย่อลงมาเป็นหนึ่งต่อ เจ็ดสิบห้า เรียบร้อยแล้ว เห็นไหมขนาดกระดาษมันก็จะมีความเล็กลงนะคะ เพื่อที่จะให้ขยายในส่วนของชิ้นงาน ที่เราทำนะคะ ให้มีขนาดใหญ่ขึ้น เดี๋ยวจะอธิบ เดี๋ยวเราจะเข้าใจเพิ่มขึ้นนะคะ ให้เราทำไปก่อน อ่า เสร็จแล้วพอเราได้ อ่า ตัวที่เป็นสเกลหนึ่งต่อเจ็ดสิบห้า แล้วนะคะ เราอยากทำในส่วนของสเกลอื่นๆนะคะ อย่างเช่นหนึ่งต่อห้าสิบ เราก็มาทำการก๊อป หน้ากระดาษหนึ่งต่อ ร้อยนะคะ Copy แล้วก็มาปรับ นะคะ ในส่วนของค่า นะคะ ให้มันมี ค่า ศูนย์จุดห้าศูนย์ นะคะ เพราะเป็นสเกลหนึ่งต่อห้าสิบ กดถูกต้อง ทำการขยับมา เห็นไหมคะ สเกลถ้าถูกต้องมันก็จะย่อขนาดเล็กลงครึ่งหนึ่งอีกนะคะ อันนี้ก็ไปแก้ไขด้วยเนาะ เพราะว่าเราจะได้ไม่งงว่ามันเป็นสเกลหนึ่งต่ออะไร เวลาที่เราจะเลือกใช้หน้ากระดาษนะคะ แบบนี้ อ่ะ ต่อมาอีกอันนึงก็คือเป็นหนึ่งต่อยี่สิบห้านะคะ ครอบชิ้นงาน Copy แล้วก็ทำการย่อ อ๋อ เดี๋ยว เอาใหม่ ครอบชิ้นงานทำการย่อนะคะ ใส่ค่า ศูนย์จุดสองห้า กด Enter นะ ซูม ขยับมา วาง แล้วก็ปรับค่าข้างในตรงนี้นะคะ เป็นหนึ่งต่อยี่สิบห้า เห็นไหมคะ หน้ากระดาษก็จะเล็กลงไปเรื่อยๆเนาะ อ่ะ อีกตัวหนึ่งที่เราจะต้องใช้ก็คือหนึ่งต่อยี่สิบ ทำการ Copy ออกมา เสร็จแล้ว ย่อขยายลงมา ศูนย์จุดสองศูนย์ กด Enter นะคะ แล้วก็เราก็เอาหน้ากระดาษขยับมา แล้วก็ปรับตัวเลขตรงนี้นะคะ ให้เป็นหนึ่งต่อยี่สิบ นะคะ อันนี้เราก็จะได้หน้ากระดาษนะคะ ที่เราจะทำการเขียนนะคะ คราวนี้นะคะ ตรงนี้นะคะ อย่าลืมใส่ชื่อของนักเรียนนะคะ เข้าไปด้วยเนาะในงาน เสร็จแล้วนะคะ ให้นักเรียนทำการเซฟนะคะ โดยไปคลิกที่ปุ่ม ปุ่มนี้นะคะ เครื่อง เอ่อ ปุ่มแผ่นดิสนะคะ คลิกเข้าไป เสร็จแล้วก็กดเซฟเลย เซฟทับไปเลยนะคะ เพราะว่าตัวงานเนี้ยมันก็จะกลับไปอยู่ ถ้าคลิกกากบาทออกไปนะคะ ก็จะกลับไปอยู่ในหน้านี้นะคะ เสร็จแล้วให้เราให้นักเรียนทำการกดแชร์นะคะ กดแชร์ แล้วมันจะให้เราแชร์มาที่ ไลน์ นะคะ ถ้าใครจะส่งงานก็คือให้คลิกไปที่ ไลน์ แล้วก็ไปเลือกนะคะ ในส่วนของกลุ่ม กลุ่ม กลุ่มนะ กลุ่มสถนะคะของเรา แล้วก็กดแชร์ได้เลยอ่ะโอเคสำหรับงานนะคะ มันก็จะอยู่ในไฟล์นี้ เราอย่าลืมเซฟนะคะ ทุกครั้งเวลาที่เราทำงานเสร็จเราก็จะต้องเซฟงานไว้นะคะ เพราะเวลาเรามาเปิดดูอีกทีหนึ่งมันก็จะยังอยู่ในไฟล์งานเดิมที่เราทำอยู่นะคะอ่าโอเคสำหรับวันนี้ก็จะให้นักเรียนสร้างกรอบสี่เหลี่ยม แล้วก็มีขนาดการย่อกระดาษนะคะ หน้ากระดาษอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ห้าสิบ ยี่สิบห้า แล้วก็ยี่สิบนะคะ อย่าลืมใส่ตัวหนังสือตรงนี้ให้ครบตามที่ครูให้นะคะ ที่ครูแจ้งไปลงไปนะคะ โอเคอ่ะเดี๋ยววันนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนนะคะ